วันนี้เรามาลองทำขนมปุยฝ้ายกันค่ะ ไปเลย ประมาณนี้ แป้งสำเร็จนะ หอมมากเลย มีกลิ่นแล้ว แต่ยังไม่มีสีนะคะ ต้องใส่สีเพิ่มเอา นี่ต้องร่อนแป้งเลยนะคะ ขนมจะได้ฟู ร่อนแป้งเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป ทำอะไรนะ
ใส่ไข่กับน้ำ
ใส่ไข่กับน้ำ ทำหลุมนะ เอาไว้ใส่น้ำกับไข่ เห็นเขาทำ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป ใส่สองฟองนะ
น้ำไปเลย
ได้ประมาณนี้แล้วก็ตีให้เข้ากัน
A few moments later.
เดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มตีด้วยความเร็วที่เร็วขึ้นนะ ประมาณ ห้าถึงหก นาที อันนี้เผื่อเวลาไว้เลย เพราะว่าเราใช้มือตีไม่ได้ใช้เครื่องเนาะ ประมาณ หก นาทีนะคะ ไปลุ้นกันว่าจะฟูหรือเปล่า <laughs> ตอนหนึ่งเสร็จ โอ้ยเริ่มหมดแรงแล้ว <laughs>
เหนื่อยอ่ะ
อันเนี้ยเราทำตามได้ทุกอย่างเลยนะทุกคน มันมีบอกหมดเลยอะ พยายามทำตามอะ เดี๋ยวสลับกัน เอาเอาเอา นั่นแหละ เหนื่อยกว่าวิปปิ้งครีมคือตีอันเนี้ย โอ้ยเดี๋ยวข้างบ้านด่าแน่เลยอะ มันไม่เร็วสูงอะดิ มันได้แค่เนี้ย เติมน้ำส่วนที่สองได้ยัง โอ้ย สลับ มันตีเพื่อเอาอากาศเข้าไปเหรอหรือยังไง
ใช่
ตีเหมือนตีไข่ได้ไหม
ก็ตีเหมือนตีไข่อะมายัดอากาศเข้าไปให้มันฟู
แบบตีไข่เราตีแบบ
ไม่ได้นะไม่ได้ มันตีไม่เหมือนกันอีก
สลับก็บอก
อยากสลับมากเลย
มันต้องอร่อยนะขนมเนี้ย
เหนื่อยแล้วแล้ว
เฮ้ยก็เหมือนในคลิปเขาทำอยู่ แล้วเขาใส่สีเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะใส่ตอนสุดท้าย ตีความเร็วเสร็จอันนี้ก่อนใช่ไหม เสร็จจากนี้ก็ตีเลย ตีโคตรบ่อยอะ
ไม่ไหวแล้วอะ
กลิ่นฟุ้งขึ้นมาเลยอะ
หมดแรงแล้ว เอาสลับกัน
เหลืออีกสองนาที
เผื่อไหมเราต้อง <laughs> เราสลับกันอีกอะมันเสียเวลา
Few moments later.
โอเค เราก็จะใส่สีผสมอาหารลงไป เราเลือกมาเป็นสีชมพูนะคะวันนี้ เอ้ย ค่อยๆดิ เอาแบบพาสเทลอะ เอาใส่น้อยๆก่อนเดี๋ยว
ประมาณนี้ก่อนละกัน
เออ ค่อยดูสี
ไปผสมก่อนนะ
เออ แค่นี้หน่อยก็พอ พอน่ารัก หรือเอาอีก
ขอเติมอีกนิดนึง
ดูเหมือนโยเกิร์ตเลยอันเนี้ย
พอ
เออ ค่อยๆเติมเอา
โอ้ยสีมันสีผมเลย
เหมือนโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่
อันนี้ก็จะ
อ๋อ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 หมุนไป น้ำสูตรที่สองนี่ค่อยๆทยอยเติมนะ
ใช่
ไม่เดี๋ยวพี่เป็นคนเทให้ก็ได้ แกตีไป
อืม
Yes อ่าส่วนพิมพ์นะคะ เราก็จะใช้เป็นถ้วยนึ่งแบบนี้นะ สามารถใช้นึ่งได้นะคะ เป็นพลาสติก แต่ให้ใช้ความร้อนประมาณ ห้า องศาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แล้วก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ เออ ใหญ่หน่อยขนาดประมาณนี้ ลองดู นี่เราก็จะตักใส่พิมพ์แบบนี้เลย อ๋อ แล้วเราก็เอาไปนึ่ง
สิบห้านาที
ฝาไม่ใช่ฝาเพื่อนมันอะ เออมันได้แค่นั้นแหละ อีกสิบห้านาทีไปดู
A few moments later.
อ่ามันฟูแบบนี้อ่ะ เหมือนไอติมเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันคงแตกมั้ง
เหรอ ไม่รู้ เพราะว่าคือตอนเนี้ยเมื่อกี้ไฟมันพึบนะคะ เราก็ต้องเลยย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง จะรอดไหม เสร็จแล้วนะทุกคน แต่ทำไมมันไม่แน่ใจอะว่าเพราะเหตุผลอะไรมันถึงหน้าตาประมาณนี้อะ แต่มันก็ดูโอเคอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำที่ น้ำที่หยดลงมาจากฝาอะ ไอ้น้ำตอนนึ่งอะ มันหล่นลงมาใส่หน้าขนมหรือเปล่า มันเลยไม่ ไม่แตกเหมือนปุยฝ้ายที่มันควรจะเป็นเนาะ แต่แบบนี้ แต่ถ้าพูดถึงรสชาตินะ รสชาติโอเคมากๆเลยนะ หอม แล้วก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ ก็ส่วนหน้าตาก็เหมือนอะไรนะ
เหมือนการลอง
หน้าตาเหมือนมะกะลอง มะกะลองยักษ์นะคะ ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปแบ่งให้คุณพ่อคุณแม่คุณยายลองทานดู ส่วนแมวแบ่งให้ชิมและชอบมาก ให้กินแค่นิดเดียวพอนะ ไม่ได้ให้กินเยอะ